สามอันดับนักร้องสาวที่ชีวิตพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือ สู้ชีวิตจนประสบความสำเร็จทำเอาแฟนๆต่างชื่นชมและยกให้เธอเป็นตัวอย่างจะมีใครบ้าง เรามาเริ่มกันที่อันดับสามเจนนี่รัชนก หรือที่หลายๆคนคุ้นกันในชื่อเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ซึ่งเธอเป็นพี่สาวของลิลลี่นารีนาหรือลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น เจ้าของเพลงดังอย่างเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว โดยในระหว่างเรียนเจนนี่ได้เดินสายประกวดร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆ พร้อมทั้งทำเพลงเป็นศิลปินเต็มตัวเจนนี่เริ่มมีชื่อเสียงจากการแต่งเพลงประชดแฟนในชื่อเพลงไม่สดชื่น ถือว่าเป็นเพลงแจ้งเกิดในวงการของเธอเลยก็ว่าได้ จากนั้นเจนนี่เริ่มมีผลงานเพลงมากขึ้นเรื่อยๆ จนมีชื่อเสียงโด่งดัง และเป็นที่รู้จักของแฟนเพลงอย่างมากมาย อีกทั้งยังได้รับโอกาสดีๆ ทั้งได้ร่วมถ่ายรายการ ภาพยนตร์ เป็นพิธีกร รวมไปถึงการเป็นผู้ประกาศข่าวครั้งแรกทางช่องอมรินทร์ทีวีอีกด้วยและหากใครที่ได้ติดตามก็จะทราบกันดีว่าเจนนี่นั้นถูกตั้งฉายาว่าสาวร้อยดราม่า เพราะเนื่องจากเมื่อก่อนเธอมีเรื่องราวดราม่าต่างๆเข้ามามากมาย ทั้งในเรื่องของนักร้องในค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น ในเรื่องของครอบครัว หรือแม้กระทั่งในเรื่องของความรักจนณปัจจุบันนี้เธอได้แต่งงานกับยิวฉัตรมงคล และมีชีวิตที่ดีขึ้นมาก แถมยังมีโซ่ทองคล้องใจอย่างน้องยูจิน ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนที่เธอนั้นรักอย่างสุดหัวใจ ต้องบอกเลยว่าสาวใต้ใจแกร่งคนนี้ไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรค เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต เจนนี่เรียกมันว่าประสบการณ์ พร้อมนำมาปรับปรุงแก้ไขทุกอย่างให้ดีขึ้นอย่างที่เป็นอยู่ณตอนนี้นั่นเองอันดับที่สอง ลำไย ไหทองคำ นักร้องลูกทุ่งอินดี้ดาวรุ่งพุ่งแรงแซงทุกทางโค้ง ซึ่งเธอก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงผ่านการชักชวนจากอาจารย์ประจักษ์ชัย ขณะกำลังเดินทางสายประกวดร้องเพลง และจากนั้นก็ได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินในสังกัด ซึ่งในเพลงแรกอย่างเพลง สิบเจ็ด สีเข้า ลำไยกลายเป็นกระแสสังคมอยู่พักใหญ่ เนื่องจากมีท่าเต้นสี่ขาที่ถูกชาวเน็ตต่างวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสม แต่ถึงจะถูกวิจารณ์เธอก็ยังไม่ยอมแพ้กับความฝันและเส้นทางดนตรี และยังได้ปล่อยเพลงผู้สาวขาเลาะที่ทำให้เธอโด่งดังเป็นพลุแตก แถมยังทำให้เธอเป็นที่รู้จักมากขึ้นอีกด้วย อีกทั้งยังทำสถิติทะลุร้อยล้านวิวภายในเวลาแค่ครึ่งปีจนปัจจุบันลำไยยังถูกแฟนๆตั้งฉายาให้ว่าราชินีอินดี้ เพราะเนื่องจากผลงานเพลงที่โด่งดังแล้ว เรื่องการเต้นและการร้องสดของเธอก็ไม่แพ้ใคร แถมยังเป็นที่พูดถึงอย่างมากจากคลิปโชว์ต่างๆ ที่เผยแพร่ในโลกออนไลน์ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ลำไยกลายเป็นไวรัลกับการร้องสดเพลงเยแลมของวงคันไถ ไม่เท่านั้นเธอยังโกอินเตอร์ดังไกลถึงต่างประเทศ ทัวร์คอนเสิร์ตที่ยุโรปแบบเต็มวง เก้า ประเทศ เก้า วันเต็มอาทิสวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน ฟินแลนด์ เยอรมนี นอร์เวย์ เบลเยียม ออสเตรีย และเดนมาร์ก บอกเลยว่าคิวทองแบบจุกๆไปเลย แต่กว่าจะมีวันนี้ได้นั้น ในอดีตครอบครัวของลำไย มีฐานะยากจน เธอจึงใช้ความชอบในการร้องเพลงและการเต้นมาเป็นอาชีพ เพื่อช่วยเหลือครอบครัว ทั้งเดินสายร้องเพลงและประกวดงานต่างๆ จนทำเอาแฟนๆ ถึงกับยกให้เธอเป็น My Idol เลยก็ว่าได้และอันดับหนึ่งจ๊ะ นงผณี หรือที่หลายๆคนรู้จักกันในชื่อจ๊ะอาสยาม ซึ่งเธอมีชื่อเสียงจากผลงานเพลงคันหู และยังมีท่าเต้นและเนื้อหาที่ล่อแหลมจนได้ฉายาว่าจ๊ะคันหูนั่นเอง ทำให้ชื่อของเธอก็เป็นที่รู้จักภายในชั่วข้ามคืน อีกทั้งยังได้เซ็นสัญญากับทางค่ายอาสยาม และมีผลงานเพลงมากมายตลอด แปด ปี ต่อมาเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เธอก็ได้ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทางค่าย และผันตัวไปเป็นนักร้องอิสระ ซึ่งหากใครที่ได้ติดตามจะเห็นได้ว่าจ๊ะเป็นนักร้องสายเซ็กซี่ เฮฮา และเข้ากับคนง่าย อีกทั้งยัง entertain คนอื่นๆได้เก่งมาก และกว่าจะมาถึงจุดนี้เธอผ่านอุปสรรคและคำวิจารณ์มาอย่างมากมาย แต่เธอก็ไม่ย่อท้อและอดทนต่อสู้ฝ่าคำวิจารณ์นั้นมาได้ จนณวันนี้เธอประสบความสำเร็จในที่สุด อีกทั้งจ๊ะยังเป็นคนที่กตัญญูรู้คุณต่อพ่อแม่ ทำงานหาเงินทำบ้านให้ครอบครัวอยู่ คอยเก็บหอมรอมริบและให้พ่อกับแม่อยู่เรื่อยๆ ใช้ชีวิตบ้านๆ อยู่บนความจริงไม่หวือหวา ทำเอาแฟนๆนั้นต่างต้องยกให้เธอเป็นคนสู้กับชีวิต และเป็นลูกที่กตัญญูอีกคนนึงเลยก็ว่าได้